สำหรับมะละกอที่เป็น ใบเหลืองนะครับ ยอดแคระแก่นเนี่ยนะครับ ที่เป็นเชื้อรานี่นะครับยาเชื้อราก็ ใช้เป็นไตรโคโดมาก็ได้นะครับ ป้องกันเชื้อราควบคุมเชื้อราได้นะครับทุกคน แล้วก็ แอนทาโค แมนโคเซปนะครับทุกคน ที่ จะนำมา ป้องกัน เชื้อรานะครับ อันนี้ผม ใช้โดโลไมต์นะครับทุกคน ใช้โดโลไมต์ โรยรอบต้นนะครับ แล้วก็ ใช้ยาป้องกันเชื้อราด้วยนะครับ เป็นแมนโคเซปนะครับผม เอามา ป้องกันนี่นะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาติดตาม ดูต้นมะละกอที่มันเป็นโรคใบเหลืองนะครับ เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับผมก็ได้ แก้ไขไปแล้วนะครับโดยการใช้โดโลไมต์นะครับ โรยรอบต้นของมะละกอนะครับคือป้องกันทางดินนะครับ แล้วก็ทางใบนะครับเราก็ได้ฉีดพ่น สาร ป้องกันเชื้อรานะครับคือเป็นสารแมงโคเซปนะครับแล้วก็ให้ฮอร์โมน ทางใบนะครับ ให้ฮอร์โมนทางใบก็คือการ เป็นอีเขียวนาโนนะครับที่เอามาฉีดพ่นนะครับก็เพื่อที่จะให้ ใบมะละกอเขาฟื้นขึ้นมาเป็นสีเขียวนะครับ ก็จะพาทุกคนเดินมาดูนะครับว่า มันได้ผลกี่เปอร์เซ็นต์นะครับมันแก้ไขได้จริงหรือเปล่านะครับ คลิปนี้นะครับ ตามมาดูด้วยกันนะครับผม ต้นมะละกอที่เราได้ แก้ไข โรคเชื้อรานะครับ มะละกอเป็นใบเหลืองนะครับ ซึ่ง2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้โรยโดโลไมต์เนี่ยนะครับ รอบต้นนี่นะครับ เพื่อป้องกันเชื้อราทางดินนะครับ และก็ฉีด พ่น ป้องกันเชื้อราทางใบนะครับ เป็นแมนคอนเซปต์นะครับ ยาป้องกันเชื้อรานะครับ แล้วก็ ให้ฮอร์โมนให้ปุ๋ยทางใบอีกเป็นฮอร์โมนปุ๋ยทางใบนะครับ ฉีดพ่น2 รอบแล้วนะครับทุกคน ก็ได้ผลพอประมาณนะครับผมถือว่ายังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ใบเขาก็เขียวขึ้นนะครับทุกคนซึ่งแต่ก่อนใบเขาจะ เหลืองๆนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ เนี่ยต้นนี้ก็ถือว่า ดีขึ้นมากๆเลยนะครับต้นนี้นะครับ ฉีดพ่นไปแล้ว2 รอบนะครับ และเอาถ่าน ไฟจากเตาใส่ป้องกันเชื้อราด้วยนะครับ มาดูอีกต้นนี้นะครับ ก็ประมาณดีขึ้นประมาณสัก 40-50% นะครับ เมื่อเรา ป้องกันเชื้อราทางดินนะครับโดยการใช้โดโลไมต์นะครับทุกคน และก็ทางใบเป็นแมนคอนเซปต์นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาฟื้นฟูเขานะครับทุกคน โดยการให้ปุ๋ยนะครับ ไปให้ปุ๋ยทางดินนะครับก็เป็นธาตุหลักของเขานะครับก็คือ NPK นะครับ เราจะใช้เป็นสูตรเสมออยู่นะครับ และก็ให้น้ำไปด้วยนะครับอย่าให้เขาขาดน้ำนะครับเพราะช่วงนี้ <coughs> ฝนหยุดตกมาแล้ว 4-5 วันแล้วนะครับ ดังนั้นจะต้องให้น้ำนะครับเพื่อไม่ให้โคนของเขาแห้งนะครับ รากเขาก็จะได้ รับน้ำ แล้วก็ใส่ปุ๋ยลงไปนะครับ เขาก็จะได้หาธาตุสารอาหาร ราก ฝอยของเขาจะได้หาธาตุสารอาหารได้นะครับ ก็จะทำให้ต้นมะละกอ เขาฟื้นเร็วนะครับ ไม่ใช่ว่าใส่ ป้องกันเชื้อราแล้ว มันจะดีขึ้นนะครับทุกคน มันก็จะต้องมีปุ๋ย เป็นธาตุหลักของเขานะครับ ที่ต้นไม้เราต้องการนะพืชเราต้องการนะครับก็คือ ธาตุ NPK นะครับ ไนโตรฟอสฟอรัสหรือโพแทสเซียมนะครับ นี่แหละครับ ถึงจะฟื้นฟู ต้นมะละกอได้นะครับแล้วก็ให้ปุ๋ยทางใบด้วยนะครับ ปุ๋ยทางใบผมก็จะให้เป็นอีเขียวนาโนนะครับ ซึ่งเราก็ยังไม่ได้บอกว่าเขาจะสมบูรณ์สักทีเดียวนะครับ มันต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับ ถ้ารากเขาเดินได้เราจะเห็นตรงที่ใบ เขาจะได้ยอดใหม่ขึ้นมานะครับ ถ้ารากเขาเดินได้ก็แสดงว่า ระบบรากเขา เข้าสู่ปกตินะครับ หลังจากที่เราใช้พวก โดโลไมต์หรือสารป้องกันเชื้อราไปแล้วนะครับ ก็เป็นวิธีแก้ ใน ที่ผมทำเองนี่นะครับ ที่เราได้ทำเองนี่นะครับ อาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับ คือจะทำยังไงก็ได้นะครับ ขอให้ต้นมะละกอมันฟื้นขึ้นมานะครับ อันนั้นก็คือสิ่งสำคัญนะครับไม่ว่าจะ ใช้สารอะไรก็ได้นะครับที่เป็นยาป้องกันเชื้อรานะครับ แล้วแต่สวนนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าได้ ประมาณ 40-50% เหมือนกันนะครับ แต่ละต้น นะครับสำคัญก็คือ น้ำกับปุ๋ยแล้วครับตอนนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เขาฟื้นนะครับ ก็ถือว่า ได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ ดูจาก ตรงนี้เลยนะครับรอบๆเนี่ย ส่วนรวมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสักอาทิตย์นะครับอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราจะมาอัปเดตทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันมืดแล้วนะครับ มาถ่ายทำช่วง 6 โมงเย็นด้วยนะครับตอนนี้ก็น่าจะทุ่มหนึ่งแล้วมั้ง ครับก็จะนำมา อัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับการ แก้ไข มะละกอเป็นโรคใบเหลืองนะครับทุกคน ขั้นตอนแต่ละ ขั้นตอนผมก็จะมาบอก ถ้ามันได้ผล 100% นะครับ เราก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับผมดูแล้วนะครับ เราป้องกันเชื้อราได้นะครับ ใส่ปุ๋ย ให้ฮอร์โมนให้ปุ๋ยทางดินและปุ๋ยทางใบนะครับ และให้น้ำก็น่าจะ โอเคนะครับทุกคน คงจะไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับผม มืดแล้ว สวัสดีครับผม